สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Tangkui นะครับ Tangkui is Tangkui นะนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็คงจะต้องพูดถึงนี่ครับทีมชาติไทยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนก็คงจะ มีความสุขนะ แล้วก็ยิ่งเมื่อทราบผลของอีกคู่หนึ่งด้วยนะครับ จีนกับสิงคโปร์ที่จีนเนี่ยบุกไปนำ สองศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจบที่ สองสอง นะ ก็ยิ่งเป็นประโยชน์กับเรามากขึ้นไปอีกนะครับ ตอนนี้เรียกว่าสถานการณ์ ทีมชาติไทยกับจีนเนี่ยนะครับ มี สี่ คะแนนเท่ากัน แต่ว่าทีมชาติไทยประตูได้เสียดีกว่าอยู่ สาม ลูกนะเหลือ สาม นัดสุดท้ายนะครับ โอ้โห ก็ สาม นัดสุดท้ายก็คือจะต้องเจอกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ในกลุ่มด้วยกันทั้งหมดแหละ จีนก็เจอเราเจอสิงคโปร์เจอเกาหลีใต้ เราก็เจอเกาหลีใต้ เจอสิงคโปร์เจอจีนนะครับ นัดสำคัญก็อาจจะเป็นนัดรองสุดท้ายแหละที่เราต้องเจอกับจีนที่ไปเยือน ถ้าไม่แพ้นะครับ ตอนนี้สถานการณ์อยู่ในสถานการณ์ที่ว่าจากเดิมที่ต้องชนะให้ได้ ต้องบุกไปชนะเท่านั้นเพื่อเอ่อลุ้นในการ เข้ารอบเนี่ย ก็กลายเป็นว่าอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ โจทย์อาจจะเบาลงไปเยอะเลย อาจจะแค่เสมอ แค่ต้องการผลเสมอ แต่ว่าตรงนี้ก็เดี๋ยวรอรอนัดวันอังคารเนี้ยก็จะเห็นหน้าเห็นหลังมากขึ้นอีกนะครับ เมื่อจีนจะเจอเจอสิงคโปร์อีกนัดหนึ่ง แล้วก็เราจะได้ต้อนรับเกาหลีใต้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ ตรงนั้นเป็นเรื่องที่เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันนะครับ จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น แต่ว่า เกมที่กรุงโซลนะครับ เมื่อ อ่าเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าโอ้โหสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลบ้านเราจริงๆนะ คือประทับใจเนี่ย ผมคิดว่านะในเรื่องของวิธีการเล่น เรื่องเรื่องของการแสดงออกในสนามจริงๆนะนะครับ คือการแสดงออกซึ่งใจสู้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าเรื่องของรูปแบบการเล่น วิธีกลยุทธ์ในการเล่นเนี่ย แล้วก็การรับมือกับแรงกดดันจากแฟนบอลทั้งสนามเนี่ย ผมว่าเราทำได้ดีจริงๆนะนะครับ ลองไปสังเกตดูในช่วงพักครึ่งนะครับ ผมมีพูดไปในไปไปในไลฟ์เหมือนกันหลังจบเกมเนี่ย ในช่วงพักครึ่งเนี่ยปกติแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราโดนนำนะ หรือว่า ไม่ได้นำเขานะครับ หรือว่าไม่ได้เล่นแบบโอ้โหสุดยอดเลยจริงๆเนี่ย ในช่วงพักครึ่งถ้าเราโดนนำเนี่ย คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยจะมาละ จะมาละ คอมเมนต์ในเชิงแบบว่า ก็บอกแล้วไอ้นี่มันเล่นไม่ได้ ไอ้นั่นเล่นไม่ได้ ทำไมเอาไอ้นี่ลง ทำไมเอาไอ้นู่นลงแทนคนนั้น ทำไมไม่เอาคนนี้ลงสนาม ทำไมจับคนนั้นรุ่นเล่นกับคนนี้ จะหนัก จะหนัก แล้วก็จะแบบว่า inner จะมาแรงนะ จะเป็นเสียงบ่นซะเยอะ แต่ว่ากับเกมเมื่อคืน ลองดูคอมเมนต์ในช่วงพักครึ่ง ช่วงพักครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่เราโดนนำ หนึ่งศูนย์ นะครับ อ่า เรียกว่าทานไม่อยู่จริงๆ ก็โดนลูกยิงของซนฮึงมิน นาที สี่สิบ กว่าและนาที สี่สิบสอง คอมเมนต์ในช่วงมาครึ่งช่วงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีบ่นๆบ้างนักเตะบางคนอ่ะอาจจะมีบ่นเจริญศักดิ์ว่าอาจจะเก็บบอลไม่ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่านิดเดียวนิดเดียวนะครับมีพูดถึงไปแตะนิดเดียวคนอื่นที่แทบไม่มีก็จะมีสุพรรณนิดหน่อย นะครับหรือว่าวีรเทพที่อาจจะจังหวะเสียประตูลงมาบล็อกไม่ทันแต่ว่า มีแค่นิดเดียวมากๆเป็นส่วนน้อยมากๆซึ่งผิดจากที่แบบปกติเนี่ยเราเคยเป็นๆกันนะครับหนึ่งผมว่าอาจจะด้วยอ่ะศรัทธาที่มีต่ออาจารย์อิชิอินั่นนั่นส่วนหนึ่งแล้วก็ศรัทธาที่มีต่อทีมชาติที่มันมากขึ้นเนี่ยอีกส่วนหนึ่ง อ่าแล้วคู่แข่งที่เราต้องเจอด้วยเกาหลีใต้ก็รู้กันดีอยู่ว่าเขาแข็งนั่นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าผมคิดว่าเหตุผลใหญ่ๆเลยคือแฟนบอลก็ดูจาก สิ่งที่เขาได้เห็นในสนามนะสู้ได้ดีแล้วนะครับเล่นได้ดีมากช่วงสิบนาทีแรกก็เล่นได้ดีคือบีบแดนบนให้แบบเกาหลีใต้แบบ ไม่ทันระวังเลยตั้งใจจะมาขึงบุกใส่เราเจอเราบีบบีบบีบนะครับแล้วก็มีโอกาสทำประตูได้ก่อนด้วยโอ้ในช่วงที่เกาหลีใต้ตั้งหลักไม่ได้เนี่ยเรารุ้นสนุกเลยนะ แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนว่าเรา บอลอย่างเราเราไม่สามารถบีบได้ตลอดเวลาตลอดเกมเก้าสิบนาทีนะครับยังมันยังไม่ เรื่องความฟิตยังไม่ถึงด้วยแล้วก็เรื่องถ้าเกิดว่าเกาหลีใต้ก็เริ่มตั้งหลักได้เรายังไม่ได้บีบแบบว่าเป็น มีประสิทธิภาพในการบีบแดนบนเล่น High Pressing ได้ขนาดนั้นแน่ๆอยู่แล้วก็เป็นเป็นแค่บางจังหวะแต่สิ่งที่ผมชอบมากก็คืออาจารย์อิชิเนี่ยวาง วางจังหวะเวลาให้ให้นักเตะแล้วนักเตะก็เข้าใจนะครับเข้าใจจังหวะนั้นนะครับเข้าใจว่าจังหวะเนี้ยควรจะรับจังหวะเนี้ยควรจะบีบนะครับในช่วงท้ายเกมเนี่ยเรายังขึ้นไปบีบเกาหลีใต้ในบางจังหวะอยู่เลย คือเกาหลีใต้จะเซตบอลบุกขึ้นมา เขาเล่นกับพื้นที่ได้ดีในแดนหน้าของเขาเขาขยับตัวตลอด เกมรับเราต้องดีจริงๆต้องมีสมาธิจริงๆถึงจะถึงจะพยายามปิดช่องว่างเหล่านั้นได้แต่ว่าเขาก็ยังมีเจาะเข้าไปบ้างในในในบางครั้งนะก็ต้องยก อ่าเครดิตให้เขาเขาก็พยายามหาช่องเจาะแล้วก็ทำได้อ่าจังหวะที่ได้ประตูนั้นใช่ละหรือว่าจังหวะ <coughs> นอกเหนือจากนั้นอีก เออก็ก็หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ได้ว่า ได้ได้ยิงแบบว่าล่อเป้าล่อเป้าทุก แบบเป็นว่าเล่นไม่ใช่นะครับเราปิดพื้นที่กันได้ดีเกาหลีใต้เขาก็พยายามหาจังหวะเจาะแล้วก็สามารถเจาะเข้าไปได้บ้างบางครั้งแล้วก็ติด บล็อกของเราบ้างเราขวางไว้ได้บ้างหรือว่าปฏิวัติช่วยเซฟไปบ้างนะครับ เอ่อแต่ว่าเราไม่ให้เขาเล่นแบบนั้นได้ตลอดเวลานะเราจะมีบีบขึ้นไปในแดนบนบีบขึ้นไปกดดันไปไล่ ไม่ให้เขาได้รู้สึกว่าตั้งหลักในการที่จะวางเกมบุกได้แบบ สบายใจนะครับแต่ว่าเราก็จะเล่นสลับกับการถอยลงไปรับแล้วการถอยลงไปรับของเราเนี่ยก็ยืนกันได้ โอ้ก็ยืนกันได้แบบ รักษาระยะกันได้ดีนะครับแล้วก็ที่น่าประทับใจอีกก็คือทุกคนวิ่งช่วยกัน มากๆเลยนะครับ ไม่ปล่อยให้เพื่อนต้องเจอสถานการณ์แบบตัวต่อตัวเลยตัวต่อตัวนี่อาจจะรับมือเขายากหรือว่าโดนรุมเนี่ย สองต่อหนึ่ง อะไรแบบเนี้ยแทบไม่ปล่อยโอกาสให้ นักเตะเกาหลีใต้ได้มาดวลตัวต่อตัวกับเรานะก็ช่วยกันมีซ้อนสามคนถ้าสามคนได้ก็สามคนนะครับถือว่า เอ่อการตอบสนองดีมากๆถึงชนะใจแฟนบอลไงคือนอกเหนือไปจากผลการแข่งขันนะผมว่าเมื่อวานเนี้ยถ้าเกิดว่าต่อให้เราแบบยิงตีเสมอไม่ได้แล้วแพ้ หนึ่งศูนย์ นะเสียงบ่นก็จะมีไม่เยอะนะครับก็จะแบบเข้าใจแต่ว่าก็อาจจะเสียดายนิดๆอะไรแบบนี้จีนอุตส่าห์เสมอแล้วแต่ว่าก็นั่นแหละพอเรายิ่งเสมอได้ด้วยเนี่ยบวกกับ ศรัทธาแล้วก็ความรู้สึกดีๆที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยโอ้ผมว่ามันก็เป็นพลังบวกตอนนี้เนี่ยกระแสของฟุตบอลไทยเนี่ยมันมันมันกลับมาเรียกว่าอยู่ในอยู่ในแดนที่ดีครั้งอยู่ในแดนบวกมันค่อยๆกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้น มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องโค้ชมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องนายกสมาคมมีความเปลี่ยนแปลงเรื่องทีมงานทำงานชุดใหม่มันรู้สึกถึงความหวังที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ยิ่ง ผลงานในช่วงเอเชียนคัพนะครับที่อาจารย์อิชิก็ทำให้เห็นว่าเออ ทีมชุดนี้ไปได้ดีนะ แล้วมาถึงเกมนี้เนี่ย ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงาน masterpiece ของทีมชาติไทยเลยนะแม้ว่าจะไม่ชนะนะครับแต่ว่าการรับมือกับนักเตะเกาหลีใต้ที่ถือว่าชุดใหญ่จะขาดก็จะขาดก็อาจจะแค่ฮวางฮีชานเท่านั้นแหละนะครับที่เหลือก็ถือว่าชุดใหญ่นะส่วนฮึงมินก็ลงเล่นเต็มเกมอีคังอินก็เปลี่ยนลงมานะครับเรายังสามารถรับมือกับเขาได้ก็ถือว่าเต็มกลืนเหมือนกันนะเหนื่อยมากๆรู้เลยว่าเหนื่อยมากๆนักเตะต้องวิ่งช่วยกันเยอะ นะแต่เนี่ยการเปลี่ยนตัวของอาจารย์อิชิคือทุกอย่างมันก็มีผลนะครับเรียกว่านักเตะที่ส่งลงสนามเนี่ยมีบทบาทกับทีมหมดเลยนะครับอย่างสุพนัทเหมือนตาเปลี่ยนลงมาแล้วก็สามารถทำประตูตีเสมอได้ ลูกยิงตีเสมอก็ได้มาในจังหวะที่มันมันสวยงามบุกขึ้นมาลูกทุ่มแล้วก็ สุภสุภโชคให้สุพนัทสุพนัทตวัดต่อมาทางขวาแล้วนิโคลัสนิโคลสันวิ่งเข้ามายิง แล้วสุพนัทก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่มันต้องอยู่พอดีเลยอะสอดขึ้นไปไม่ล้ำหน้าโอ้โห ตอนนั้นเฮกันลั่นประเทศแน่นอนนะครับอ่ะโอเคในภาพรวมของเกมนะครับเมื่อวานเนี้ย เกาหลีใต้ก็บุกมากกว่านี่แน่นอนอยู่แล้วบีบกดดันเราเราเราบีบกดดันเราจนจนเราก็เสียการครองบอลให้เขาอันนี้เป็นเรื่องปกติที่มันเกิดขึ้นนะคือโอเคมันอาจจะดูเหมือนบางทีเราเสียบอลง่ายแต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยลักษณะการบีบของทีมที่เหนือกว่าเนี่ยเขาจะทำแบบนี้แหละก็คือบีบกดดันให้เราเราต่อให้พยายามที่จะต่อบอลคายบอลออกมาเนี่ยมันหาช่องปลดออกมาไม่ได้บางทีฝืนจ่ายออกมาก็ เขาจะอ่านจังหวะนี้รุมตัดหรือว่าจวนตัวจริงๆต้องเตะทิ้งเนี่ยข้างหน้าก็จะจะจะโดนชิดไว้ละจะโดนเขาดักเล่นละแล้วกองหลังเขาจะเล่นง่ายกว่าเพราะบอลลอยเข้าหากองหลังเขาแต่ว่าโดยภาพพื้นฐานมันจะเป็นแบบนี้ในช่วงที่เขาบีบเนี่ยน่ากลัวเขาก็จะแย่งได้ตลอดนะครับมันไม่เชิงว่าเราเสียบอลง่ายนะแต่ว่าเราโดนเกมบีบของเขาเนี่ยความเหนือกว่าของเขาเนี่ยทำให้เรา ต้องเสียบอลมันสุดท้ายมันจะมันจะไปจบที่การเสียบอลแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นคือการรับมือต่างหากเรารับมือกับเกมบุกเกาหลีใต้ได้อย่างได้อย่างมีสติมากๆนะครับเสียบอลไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจถึงมาตรฐานที่โอเคเราโดนบีบเขาเสียบอลโอเคคุณเอาไปผมตั้งรับ แล้วช่วยกันรับได้ดีนะครับแต่แต่ว่าในบางจังหวะคุณอย่าคิดว่า ย่ามใจใส่ผมได้ผมก็บีบเข้าหาคุณไม่ให้คุณตั้งเกมได้ง่ายๆเหมือนกัน นะโอ้โหทำได้ดีจริงๆเกมรุกก็อาจจะมีโอกาสไม่เยอะไม่เยอะเท่าไหร่นอกจากช่วงครึ่งครึ่งแรกช่วงสิบนาทีแรกที่เรา บีบชิงบีบใส่ก่อนโดยที่เกาหลีใต้ยังไม่ทัน แบบตั้งตัวไม่ทันน่ะช่วงนั้นเราก็มีโอกาสได้ลุ้นนะ โดยเฉพาะลูกยิงไกลของสุสุภชัยใจเด็ดโอ้โหลูกนั้นก็นะได้ลุ้นเลยช่วงแรก แต่ว่า ปฏิวัติก็มีป้องกันสวยๆลูกที่ควักบอลออกมาจากเส้นประตูช่วงท้ายเกมนี่ดูไปเต้นใจเต้นระทึก เต้นตุบๆๆๆไปอ่ะเดี๋ยวก็ลุ้น ลุ้นอาการบาดเจ็บของอุ้มธีราทรนะครับว่าในเกมอังคารเนี้ยจะลงสนามได้ไหมนะครับนี่คือการเปลี่ยนตัวออกแบบ ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงนะครับไม่ฝืนเล่นเดี๋ยวฝืนเล่นเดี๋ยวเจ็บขึ้นมาวันอังคารลงไม่ได้แต่นี่ รู้สึกตึงๆก็ออกก่อนส่งสัญญาณบอกเดี๋ยวออกไปพักก่อนนะครับน่าจะทันนะฮะทุกคนทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมจริงๆผมเชื่อว่า แฟนบอลมีความสุขนะครับแฟนบอลมีความสุขแล้วก็ อยากจะขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับนักเตะทีมชาติไทยชุดนี้ไม่มีอะไรต้องต้องพูดต้องวิจารณ์อะไรมากมายผมคิดว่า สิ่งที่ ทุกคนแสดงออกมาในสนามเนี่ยนะครับแฟนบอลสัมผัสได้รับรู้ได้นะครับเรื่องของการวางแท็กติกของอาจารย์อิชิก็ถือว่าถูกต้องนะ เราไม่ไปเปิดแลกกับเกาหลีใต้อยู่แล้วนะครับมันอันตรายมันเสี่ยงไปก็ต้องเล่นเล่นรับให้แน่นแล้วก็ ปีกสองข้างก็ต้องลงมาช่วยทำได้ดีมากนะทั้งสุประโชคเจริญศักดิ์หรือว่าจะเป็นสุพนัทหลังจากที่เปลี่ยนลงมาแล้วเนี่ย เจก็ช่วยวิ่งเต็มที่สุประชัยเนี่ยอาจจะได้บอลไม่เยอะเพราะว่าเขาต้องชนกับคิมบินแจแบบเนี้ยแล้วก็มีคู่เซนเตอร์ของเกาหลีใต้ที่แบบคอยดักเก็บ แต่ว่าสุประชัยก็วิ่ง คอยวิ่งกดดันวิ่งพยายามเต็มที่นะครับเท่าที่ประสิทธิภาพของตัวเองแบบจะจะมีได้นะก็สิ่งที่อยากเห็นนะครับหลังจากนี้นะครับอาจจะเป็นนโยบายเป็นอะไรนะครับของฟุตบอลไทยก็คือ เราจะเรามองเห็นได้ชัดว่า นักเตะที่ไปเล่นต่างแดนเนี่ยเขามีเขาเรียกว่ามีความเร็วในในการคิดหรือว่ามีวิธีการเล่นที่มันที่มันดูจะแตกต่างจริงๆนะคือเรา อย่างอุ้มอย่างเจนะครับหรือว่าอย่างเช็คสุประโชคนะครับอย่างแบงค์สุพนัทนิโคลัสมิเกลสันมาจากยุโรปเนี่ยกลุ่มเนี้ยเขาก็จะมองเห็นว่าเออเวลาที่ เขาได้บอลหรือเวลาที่บอลยังไปไม่ถึงเขาเนี่ยแล้วแล้วเขาคิดล่วงหน้าไว้ก่อนเหลือบมองก่อนหรือว่าจังหวะอะไรต่างๆมันพวกเหล่านี้มันได้มาโดยอัตโนมัติในการที่ไปเล่นในลีกระดับสูงอันนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับจริงๆนะครับไทยลีกเราเนี่ยโอเคเราว่าเร็วของเราละแต่ว่าเมื่อไปเทียบกันแล้วเรายังช้ากว่าลีกอื่นจริงๆไม่ต้องอะไรมากก็เทียบกับเจลีกเนี่ยก็เห็นชัดนักเตะของเราที่ไปเล่นเจลีกทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเออต้องปรับตัวเยอะเลยนะเรื่องของเรื่องของจังหวะบอลเรื่องของพยายามอ่านเกมทำความเข้าใจเกมเรื่องของความเร็วมีเวลาให้คุณคิดไม่เยอะเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย เราก็ต้องพยายามอ่ะนอกจากสร้างไทยลีกให้มัน ยกระดับขึ้นมาเรื่องของ speed บอลความแม่นยำ เล่นให้เร็วขึ้นดีขึ้นยกระดับลีกมากขึ้นซึ่งแน่นอนก็เป็นนโยบาย ของทางสมาคมนะอีกทางหนึ่งก็คืออ่ะผลักดันสนับสนุนส่งเสริมนักเตะที่มีแวว ไปเล่น ลีกต่างประเทศให้มากๆนะครับเหมือนที่เป็นโมเดลที่เกาหลีใต้เขาทำดึงนักเตะจากยุโรปกลับมาญี่ปุ่นเขาทำดึงนักเตะจากยุโรปลีกใหญ่ๆกลับมา มันก็เป็น เป็นลีกที่เหนือกว่าเจลีกของเขาส่วนของของเราในเวลานี้เจลีกก็เป็นลีกที่เหนือกว่าไทยลีกของเรานะครับก็ พยายามเอ่อเรียกว่า ทำควบคู่กันไปนะ สนับสนุนนักเตะของเราออกไปเล่นแล้วก็ยกระดับไทยลีกของเราให้มากขึ้นนักเตะก็เรียกว่ามีคุณภาพมีประสบการณ์กับเกมระดับ international แบบนี้มากขึ้นนะครับฟุตบอลระดับทวีปมันเร็วเร็วกว่าฟุตบอลบ้านเราไทยลีกที่เล่นกันอยู่นะฮะไทยลีกของเราต้องพัฒนาถึงจุดนั้นอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ช่วยๆกัน ลุ้นวันอังคารนี้กันต่อนะครับก็เกาหลีใต้จะมาเยือนเราบ้างนะครับตอนนี้สถานการณ์เรามีสี่คะแนนเท่ากับจีนนะ มีลุ้นแบบหนักๆเลยแหละนะครับก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เหมือนกันนะเอาเข้าจริงๆเนี่ยหลังจากที่วันเปิด นัดแรกสุดเราแพ้จีนคาบ้านเนี่ย มันดูห่อเหี่ยวไปหมดเลยแต่ว่าผ่านไปอ่าสามนัดเรามาถึงจุดนี้ก็ มาว่ากันอีกตั้งนะสำหรับการดวลกันลุ้นกับทีมชาติจีนนะครับส่วนเกมเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมายกนิ้วให้จริงๆ ถือว่า Master Class Masterpiece เลยเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากชิ้นโบแดงนะครับอาจารย์นิชินักเตะทุกคนต้องขอขอบคุณมากๆสำหรับแฟนบอลชาวไทยนะครับก็ผมก็เป็นหนึ่งในแฟนบอลชาวไทยก็ขอบคุณจริงๆเล่นดีสุดๆอ่ะวันนี้ก็เจอกันแค่นี้นะครับเดี๋ยววันอังคารมาลุ้นกันต่อทีมชาติไทยที่ราชมังคลากีฬาสถานครับ